สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับพบกับผมอีกครั้ง OverBoot ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นลิซาดอนครับใน Rank Match ไม่เล่นมาตั้งนานครับ Rank Match ก็ลองเอาลิซาดอนมาดูนะครับดูครับเล่นมา9ครั้งชนะแค่3ครั้งเองครับเล่นแบบ Rank Match ด้วยนะ
今回のサポートセットを選んでね。
คือ ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจตัวละครตัวไหนที่แบบว่า ไม่น่าจะชนะคือมันไม่คุ้มนะครับ Rank Match เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะ ตก rank ซึ่งมันจะต้องเก็บแต้มก่อนนะครับถ้าเกิดเราแพ้ก็โดนลดแต้ม โอเคครับรอบแรกนะครับเจอกับเทลน่านะครับ ถ้าเกิดเราเจอ C2 อย่างเงี้ย เราชนะเราอาจจะบวก25มั้ง ถ้าเกิดแพ้เนี่ยน่าจะอยู่ลบประมาณลบ100ถึงลบ150ซึ่งมันไม่ได้คุ้มเลยครับถ้าเกิดแพ้เนี่ย ดังนั้นเราต้องชนะเท่านั้นครับ เดี๋ยวนี้เราเริ่มจะเจอ ผู้เล่นคนใหม่ๆนะครับแต่ว่าแม่ง re-save ครับมาเล่นใหม่ทีหนึ่งเหมือนมาไต่
バトルが始まるよ。
rank เพื่อเก็บ
張り切っていこ
rate win ให้มันสูงๆ โอเคครับมาดูรอบแรกครับ
う。さあ、
เขาปาโลมิจิมาผม สวนด้วย Flamethrower เขาชนกันไม่เป็นไรครับ ต้องดูเชิงก่อนครับเนี่ย โดนไปเต็มๆครับโดน Psybeam เข้าไป Fire Spin มาโอ้โห โดนเปลวไฟของ Fire Spin มานิดนึงครับแล้วสวนด้วย Flamethrower ของเขา
かなりリードされちゃったけど、
ผมเข้าใกล้ไม่ได้ครับ
チャンス来るよ。
ยังไงดีวะเนี่ย
サポートゲージが溜まったよ。
โอ้โหลงเร็วไปหน่อยครับ เขาสไลด์ยิง Psybeam พอดี นี่ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ยเลือดผมลดไปถึงครึ่งแล้วอ่ะ โอ้เขาใช้อีเวนทันครับลงอีเวนต์วิง กันได้ครับ
慎重になった方がいいよ。
โอ้โหดักด้วย Flamethrower ครับไฟพันเข้าไปครับ Air Slash Seismic Toss ไม่โดนครับเตะลงไปครับเตะยานไฟพัน หางฟ้าตามด้วย Seismic Toss ไม่ได้ครับ
証明ゲージ
แปลง Mega ลิซอนเอ็กครับต้องรีบเก็บเลยครับอย่างนี้ เขาไม่แปลงซิตี้เบิร์ดครับ แล้วก็ทำไม่ตายครับได้ด้วยครับ Lightning Blast ครับ
効果は抜群だなんてね。
เรียบร้อยครับ โอ้เกือบแพ้ครับจากที่แรกๆโดนต่อซะเยอะเลย
よ。
แต่ลิซอนนี่เป็นตัวสาย power ครับตีแรงสุดๆโดนไม่กี่ตุ๊บก็ตายครับ ถ้าเกิดโดนลิซอนไปเพียวๆอย่างนี้โอ้โหโดน Psybeam ยิงเข้าไปเต็มๆครับ ผมจะเข้ายังไงดี เขาสแปมแบบ ไม่ให้ผมเข้าใกล้ครับเขาเริ่ม camping เลยไฟพันเข้าไปตรงๆครับ Air Slash Seismic Toss ไม่โดนครับแวร์บิเข้าไปตรงๆมาพุ่งกระแทกไม่ได้ครับ โดนควงไม้เข้าไปโอ้โห ยังไม่ทันกันเลยเคสซิเลียครับเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกจครับ
証明ゲージは
Fire Spin ดักไว้ไม่ให้ผมเข้าเขายิง Psybeam มา Fire Spin เล่นยากมากครับสำหรับอย่างนี้
慎重になった方がいいよ。
ผมไม่มีท่าที่จะพุ่งเข้าไปเลยครับยกเว้นว่าจะ Flare Blitz เข้าไป โอ้โหแพ้ครับ โดนเคาน์เตอร์เข้าไปเต็มๆ1 เท่าแล้วครับ
次はファイナルラウンド。最後まで楽しんでいこう。
ตอนนี้เขาคงจะเริ่มรู้จุดอ่อนของลิซอนของผมแล้วนะครับว่า
バトルは楽しむことが大事だよ。
ผมไม่สามารถเข้าไปใกล้ๆเขาได้เลย โอ้โหยิงไซบีเข้ามาตรงๆครับ ยังไงดี มีทางมีอยู่แค่ประมาณ3ทางที่ผมคิดนะ ก็คือจะต้องไฟพันทะลุเข้าไปครับ กับ
体力が減ってきてるよ。
กระโดดแล้วก็บินล่อนมา
かなりリードされちゃったけど、
ยังไงดีวะเนี่ย
サポートゲージが溜まったよ。
แปลงครับเมกาลิซอนเอ็ก ชนไฟสปินครับไม่สนใจครับเดินครับเดินแบบบอส นี่ยันลงไปครับเตะยันไฟพันโอ้พี่แกหลบไฟพันครับโอ้โหโอ้วิ่งวิ่ง ผมเมื่อกี้ผมจะกดท่าไม่ตายครับโอ้โดนสวนกลับมาด้วย Flame Charge ครับ ไดมอนจิมากันได้ครับแล้วก็เคสเลียครับเพิ่มเลือดครับ โอ้
だいぶ時間が経過したよ。
ยังไงดีวะเนี่ย ยิงลูกไฟไปครับ ตีไป
透明ゲージはまだ半分か。
มา โอ้โหซิกกี้เบิร์ดแล้วครับอย่างนี้งานเข้าแล้ว ผมต้องถอยแล้วครับ เขาไฟสปินครับ โอ้โห Flame Charge เข้ามายังไงดีวะเนี่ยโอ้ยไม่นึกว่าเขาจะจับครับคือทั้งเกมเขาไม่จับเลยเขายิงอย่างเดียวผมก็สวนด้วยไฟพันครับเป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับ แพ้เลยครับสำหรับเกมแรกมาดูกันครับว่าลบเท่าไหร่ ดูตัวมุมขวาล่างนะครับ ลบ
うまくアドバイスできなくてごめんね。
150ครับ นับว่าเยอะมากครับถ้าเกิดผมแพ้อีกมาสัก 2รอบนะครับผมน่าจะเข้าสู่
私も頑張らなくちゃ。お疲れ様。
การป้องกันตัวเองก็คือ
次も頑張ろうね。
save rank ตัวเองนะครับ นี่จิตตกเลยนะเนี่ยลบ150อ่ะ คือมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะครับ แพ้ง่ายแต่ขึ้นยากมาก <laughs> เราต้องเจอในระดับ rank เดียวกันนะครับถึงมันจะบวก101และลบ101หรือลบ107หรือลบ125ก็มี ก็คือพยายามอย่าแพ้คนที่ rank ต่ำต้องเจอแบบ rank เท่ากันอย่างเงี้ยมันจะดูแบบแฟร์ๆหน่อยชนะแพ้ก็โอเคอ่ะถ้าเกิดเราไปชนะคนที่ rank ต่ำๆอย่างเงี้ยมันจะบวก25บวก50ซึ่งมันแบบกระจิตริดมากอ่ะ
バトル前ってワクワクするよね。相手は
ไม่ได้คุ้มเลยนะเนี่ยลบ150เนี่ย ต้องเล่นอีกประมาณสักกี่เกมถึงมันจะเข้า150อ่ะ
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
ถ้าเกิดผมเจอผู้เล่นระดับเดียวกันนะแบบแรงต่ำๆอย่างเงี้ย ผมต้องเจอเขาถึง
透明ゲージはまだ半分か。
กี่รอบอ่ะทุบแพ้150เราต้องชนะเขาประมาณ 4-5 คนอ่ะแพ้คนเดียวแต่ต้องชนะ 4-5 คนถึงมันจะเท่าทุนอ่ะ ตอนนี้ก็รอคนนะครับ
試合の流れはつかめたね。
สงสัยตีกันอยู่ ช่วงเวลานี้ก็ ช่วงนี้ก็ดึกแล้วนะครับคนน่าจะนอนหมดแล้ว ทำไมวันนี้ถึงมาเล่นลิซาดอนครับ มันถึงคิวมานะครับ มีคนเรียกร้องถึง 60 คน 60-70 คนนะครับ ก็จัดมาเลย เมื่อครั้งก่อนคลิปก่อนผมบอกว่าผมไม่กล้าเอาลิซาดอนมาเล่นกับ คนอื่นๆนะครับ หรือเล่นออนไลน์ เพราะว่ายังไม่มั่นใจ แล้วก็พอผมเอามาเล่นกับโนไม้เนี่ยก็มีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์ว่าพี่เล่นสู้กับคนอื่นได้แล้ว <laughs> แล้วก็โอเค แล้วก็อย่างคือมีคนเสนออยากให้ผมเล่น rank match ไม่เล่นมานานมาก แล้วผมก็ไม่เล่นนานแล้วด้วยอ่ะคือมาเล่นเลยแล้วกัน โอ้นี่สู้กับคอมจนหมดแล้วครับ ยังไม่ได้เล่นเลย ลิซาดอนนี่ก็เล่นถนัดอยู่นะ ก็ชอบเล่นเพราะว่า มันตีหนักดี ผมชอบตัวที่ตีหนัก <laughs> สำหรับคนที่เรียกร้องเก่งกล้านะครับ ก็
さあ、
น่าจะรออีกประมาณสั
バトルが始まるよ。
ก2 คิวได้
張り切っていこう。今度の相手はどんな
นี่มันยังไม่มาอีกวะเฮ้ย
するのかな。
นี่จบไปตั้งแมตช์หนึ่งเลยนะ
よし、捕まえたね。このまま畳みかけよ
ผมว่าลิซาดอนผมนี่ยังไม่มี combo มากมายนะ
う。はまだ
ต้องไปฝึกเอาอีกทีหนึ่ง แต่คือ combo ที่ผมมีอยู่เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะหากินได้อยู่แล้วอะ แบบเอาชนะได้ง่ายๆ ถ้าคนมันไม่เล่น safe จริงๆอะมันก็จะโดนเป็นชุดเลย
次のラウンドも楽しんでいこう。
ถ้าเกิดคนอื่นเล่นลิซาดอนเนี่ยผมค่อนข้างจะกลัวนะเนี่ย เพราะว่าคนเล่นลิซาดอนเก่งเยอะมากครับ เล่นแบบ rank สูงๆอย่างเงี้ย
頑張っていこう。よし、捕まえたね。今の攻撃。
โอเคครับ เจอแล้วครับ รอบนี้นะครับ เจอกับ จูไคครับ 4-5 ครับคราวนี้หนักกว่าเดิมนะครับ ถ้าแพ้ก็ลบ150เหมือนเดิม <laughs> คือต้องพยายามอย่าแพ้ครับพวกแรงต่ำๆไม่งั้นมันจะเครียดเลย คือ ถ้าเกิดเราตกไปแรง แบบกลับไป B5 เนี่ยชิบหายครับ มันจะเริ่มต้นใหม่แต่ต้นเลย เหมือนเราขึ้นมา B5 ใหม่ๆ
さあ、
โอเค
バトルが始まるよ。張り切っていこう。
เคสเลียเช่นเคยครับ มาเริ่มกันเลยครับ รอบแรก
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
ยิงครับยิงไฟไปก่อนครับ โอ้โห โดนลิฟเบไปเต็มๆครับ กิกาเดนรู้ครับ ตีปกติ โอ้โห โดนเคาน์เตอร์ครับ ผมนึกว่าเคาน์เตอร์น่าจะแตก หรือว่าหลุดออก นี่ก็จะกิกาเดนอย่างเดียวเลย อะไรรู้แล้ว โอ้โห จะจับไม่ได้ครับ เขาสวนด้วยหลังมือครับ แล้วตามด้วยลิฟเบด เตะลงไปครับ
これ以上ダメージを受けるのは
เคาน์เตอร์พอดีครับ โอ้โห โดนเป็นชุดเลยครับอย่างนี้ จะแก้ทางยังไงดีนี่เนี่ย เคาน์เตอร์สวนกลับครับ ลงมาไฟพัน Air Slash Seismic Toss ไม่โดนครับ Flare Blitz เข้าไปตรงๆ อัดมุมมาแล้วเคสเลียเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกจครับ แล้วก็น่าจะแปลง Mega ได้เลยยังไม่เต็มนะเนี่ย อะไรอะไรนี่ โอ้โหเขาเตะถึงข้างบนด้วยอะแปลงครับ Mega เลซอนเอ็กครับ อ้าวเมกาจูใครก็มา อะไร บอลเลฟแฟตไม่ได้ครับกันไว้ จับไม่โดนครับอ้าวโหนอย่างนี้ก็เสร็จดีครับ Searing Blaze ครับเรียบร้อยครับ โดนไปเต็มๆเป็นท่าที่โดนทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับเป็นท่าที่โคตรขี้โกงเลย <laughs> แต่ว่าต้องโดนในฮิตแรกๆนะครับถ้าเกิดโดนฮิตช่วงท้ายๆอ่ะมันจะไม่เข้าฉาก มาต่อที่รอบที่2ครับ โอ้โหกระโดดก็โดน Leaf Blade เลย Leaf Blade แม่งกวาดข้างบนข้างล่างเลย Flamethrower ไปครับไฟพัน โอ้โหโดนสวนด้วยเคาน์เตอร์ครับ หลังมือแล้วตามด้วย Leaf Blade สไลด์หลบได้ครับเตะลงไปกันได้ โอ้โหจะจับครับโดนหลังมืออีกแล้ว เหมือนเดจาวูเลยโอ้โหวิ่งเข้ามาจับตรงๆเลยครับ
まだまだいけるよ。
Flamethrower ดักไว้ครับ Giga Drain อะไรเห็นระยะเราก็รู้แล้วเคาน์เตอร์กันได้ครับ Leaf Blade รู้เอ้ย กันได้โอกาสแดงครับ Flare Blitz เข้าไปครับอัดพื้น แล้วก็เคสเลียเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกจครับเกจน่าจะยังไม่เต็ม
共鳴バーストするには
เอาไงจูไคยังไงโอ้โหเคาน์เตอร์แตกเลยครับหลังมือแล้วก็ Leaf Blade
ゲージはまだ
เป็น combo เลยอะไรสไลด์อะไร Fire Punch ครับหลบได้โอ้โหเขาสไลด์หลบ Fire Punch แล้วสวนได้หลังมือแล้วก็ Leaf Blade จับอะไรไม่ให้จับครับหางฟ้าแล้วมงครับ มาเมกาลิซอนเอ็กครับ แปลงสิมาจูไคเมกาจูไค ยังไงยังไงอะไรจะจับไม่ให้จับครับเตะยัน ไฟพัน เรียบร้อยครับสำหรับเมกาจูไคครับ มาดูกันครับว่าแรงเท่านี้ได้บวกเท่าไหร่ เมื่อกี้ลบ150นะ น่าบวก25ครับ <laughs> คิดสภาพดิผมต้องเจอกี่คนอ่ะถึงผมจะเท่าทุนกับลบ50อ่ะเอ้ยลบ150อ่ะ
面白かった。
นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ผมนั้นไม่กล้าเล่นตัวที่ผมเล่นไม่เก่งมาเล่น rank match เพราะว่ามันทำให้ rank ของผมนั้นต่ำลง ถ้าเกิดอย่างโนไม้อย่างเงี้ยโนไม้เขาเล่นลูคาริโอตลอดนะครับเป็น main เลยเขาก็จะเล่นแต่ลูคาริโอยาวๆ แต่ผมเนี่ยผมค่อนข้างจะเบื่อง่ายแบบในตรงนี้ก็เปลี่ยนบ้างก็ได้ ปกติผมเล่น rank match ผมจะใช้มิวทูนะครับมิวทูสีขาวนะไม่ใช่ชาโดว์มิวทูมิวทูดำนะ แต่ก่อนผมลงแค่มิวทูกับบาชาโมนะแต่เดี๋ยวนี้บาชาโมไม่ไหวแล้วคนเริ่มจับทางได้ง่ายมาก เพราะว่าบาชาโมเนี่ยมันแบบพอตีเสร็จปุ๊บ มันจะมีช่องว่างเยอะมากครับ ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งการเนี่ยหรือแบบออกแนวแบบตั้งรับเนี่ยมันจะสู้ยากมากๆอย่างมิวทูเนี่ยมันจะได้ทั้งรับแล้วก็รุกครับ โอเคครับสำหรับรอบนี้ครับเจอกับลูคาริโอครับอันนี้ระดับ rank เดียวกันนะ B4 เท่ากัน เลดวิงก็พอๆกัน <laughs> ทุกครั้งที่ผมเจอลูคาริโอนะครับผมไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่เพราะว่า ผมได้เจอผู้เล่นที่เก่งที่สุดคนหนึ่งก็คือโนไม้ครับ
どっちのサポートでいく？私はいつも
เล่นลูคาริโอได้เก่งมาก
感覚。
ก็รู้สึกชินครับถ้าเกิดลูคาริโอของคนอื่น
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
มาครับ อะไรโอ้โห เล่นสายสแปมเหรอเนี่ย โอ้เขาเอาลาสเฟียมายาวๆนะครับเนี่ยมาส่วนด้วยลูกไฟแล้วตามด้วย Flamethrower ครับ อะไรไฟพันเข้าไปครับ Air Slash
まだ
ยันไม่ได้ครับ ลงไปก่อนครับเตะยันไฟพันครับ
これだけリードしているまで大丈夫。このまま押し切っちゃう。
มาติดตามผลงานครับยิงลูกไฟไปครับแบบชาร์จ อะไรเอ้ย
サポートゲージが溜まったよ。
โอ้โหเตะยันไม่โดนครับเขาอ้อมมาข้างหลังแล้วจับ เขาใช้นิมเฟียก็เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันครับ Air Slash Flash Blitz เข้าไปตรงพื้นครับ มา โอ้โหโดนโบลัสฟาดเข้าไปที่หัว
気をつけてね。
โอ้ดักเป็น Force Palm ไม่ได้ครับส่วนด้วยเคาน์เตอร์ครับ
透明ゲージ
เกือบไปแล้วครับถ้าไม่เคาน์เตอร์นี่ก็เจ็บเลยนะเนี่ย
いい感じで勝てたね。
ตอนนี้ซีจีเกตทั้งคู่เต็มนะครับ
次も同じサポート。
ก็พร้อมที่จะแปลง Mega ได้ทั้งคู่เอาลาสเฟียอะไร
自分のポケモンを信じて頑張ってね。
ยังไงยังไงยังไง ลูคาริโอ โอ้โหเขาก็โดดหลบลูกไฟครับแล้วก็เตะลงมา ผมเคาน์เตอร์เขาจับครับโดนแบบ critical hit ครับ
相手の出方を待つのも
ไม่ได้คุ้มเลย
戦術の一つだ わ。
Vulcan Wave ครับ ยังไงดีแก้เกมยังไงดีโอ้โหเขาเดาถูกอีกแล้ว ไฟพันมันเป็นท่าเคาน์เตอร์เขาจับแบบ critical hit ครับ โอ้โหเขาดักอีกแล้วเดาถูกมากเพื่อนนี่ Mega ลิซอนเอ็กครับ ไปไหนฮะ
サポートゲージが溜まったよ。
จับครับ นี่ท่าจับสุดแรงครับพ่นไฟ Flamethrower ครับ เตะครับผางฟาดแล้วพงมงครับ เมกาลูคาริโอมาครับ
バースト中の相手には気をつけて。
ยังไงยังไง เรายิงออสเฟียมา
だいぶ時間が経過したよ。
ซิลิมเลสไม่โดนครับ เอาละครับเมกาผมหมดแล้วครับโอ้โหผมเปิดปล่อยกายครับเขาผมนึกว่าเขาจะหยุดที่จะตีนะครับแล้วก็เลือกที่จะจับ
次で勝負が決まるよ。
ผมเดาพลาดเลยครับ
君もポケモンも
มารอบตัดสินครับ
バトルは楽しむことが大事だよ。
มาเล่นสงครามระยะไกลแล้วก็เล่นได้เว้ย โอ้โหเคาน์เตอร์ไม่ทันออกเขาเตะมาก่อนครับ โอ้โหโดนดักด้วย Force Palm ครับในระหว่างลุกขึ้นมาจับเหรอยันเข้าไปครับเตะยันไฟพัน ไฟพันอีกรอบหนึ่งครับ โดนส่วนที่ Extreme Speed ครับ โดนไป critical hit ด้วยอะไร Force Palm อะไรเตะยัน
透明ゲージ
ไฟพันนี่แล้วก็ Mega ลิซอนเอ็กครับตอนนี้เขาไม่แปลงไม่ได้ครับยังไม่เต็ม
サポートを要するよ。
จับครับนี่กระทืบเข้าไปครับ แล้วก็ไฟพันเข้าไปตรงๆครับโอ้โหโดนส่วนนี้ Extreme Speed ครับเขาเรียกนิมเฟียมาเพิ่มพลังป้องกันครับเนี่ย Searing Blaze ไม่ได้ไหมได้ไม่ได้ครับ ไฟพันเข้าไปครับ โอ้โห Extreme Speed อีกแล้วครับ
これ以上ダメージを 受けるのはまずいぞ。
เกจเขาเต็มแล้วเขาจะแปลงหรือเปล่าแปลงครับเมกาลูคาริโอ นี่ชาร์จตีเข้าไปครับ กอดกาแตกยันเข้าไปอยากจะจับไม่ให้จับครับต่อยเข้าไปเรียบร้อยครับ โอ้เกือบแพ้เหมือนกันครับเนี่ย ก็จัดว่าตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> คือผมไม่รู้ว่าเขา
お疲れ様。
จะจับเมื่อไหร่แบบว่า
次も頑張ろうね。
ผมสังเกตจากรอบแรกและรอบ2เนี่ยเขาจะค่อนข้างเลือกที่จะเข้ามาจับบ่อยมากยิ่งรอบ2เนี่ยผมโดนยับมากเลยเนี่ยเดาทางถูกหมดเลย โอเคครับมาดูอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่สุดท้าย เมื่อกี้เราบวกครับบวก100นะครับตอนนี้ก็ได้มา125แต่เรายังขาดอีก25ครับถึงจะเท่าทุน ตอนที่ผมเล่นลิซดอนเนี่ยผมไม่อยากจะเจอแคลิกี้ที่สุดเลยครับ แคลิกี้เนี่ย เป็นอะไรที่ น่ากลัวมาก <laughs> เล่นเองเล่นเองเนี่ยแม่งโคตรสนุกเว้ยแต่พอเจอเองเนี่ยแบบ อะไรวะทำไมเราต้องแบบเดินถอยหลังแล้วต้องตั้งรับอะไรอย่างเงี้ย มาดูกันครับคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายเจอกับ บาชาโมครับแหลงเดียวกันด้วย rate win พอๆกัน มาดูกันครับว่าบาชาโมเนี่ยจะมีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง มาแล้วแต่คนเล่นนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเล่นสไตล์ในแนวเดียวกันก็คือเล่นแบบ ตรงๆเลยคือ base kick แล้วต่อด้วย Flare Blitz ครับ ซึ่งหลังจาก Flare Blitz มันจะมีช่องว่างเยอะครับมันทำให้แบบเราสวนกลับไปได้
バトル前ってワクワクするよね。
มาเริ่มกันเลยครับ ว่าเขาจะมาเล่นลักษณะยังไง
相手はどん今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
โหเขาเตะลูกไฟมาครับ เอาลูกไฟกลับอะไรจะเตะอะไรโอ้โห base kick แล้ว Flare Blitz จริงๆด้วยครับเนี่ย จับครับ
大ダメージを与えられるチャンスだよ。
อะไรเคาน์เตอร์อะไรสวนด้วย Fire Punch ครับ Air Slash
共鳴バーストす るには
Seismic Toss ไม่ได้ครับเขาลงไปก่อน
まだ遠いな。
Flare Blitz โอ้โหเขา Sky Uppercut สวนกลับมาครับ Heat Wave อะไรเตะยัน Fire Punch เข้าไปเต็มๆตีปกติครับชาร์จนี่มงเข้าไปครับ
一旦冷静になることも大事だよ。
กวาดล่างไม่ได้ครับ Flare Blitz อีกแล้วก็เสร็จดีครับอย่างนี้ นี่คือจุดอ่อนนะครับเนี่ยทำให้แบบมีช่องว่าง เรียบร้อยครับ
次のラウンドも楽しんでいこう。さあ、
ง่ายๆครับ 1-0 ทำไมถึงผมรู้ล่ะว่าบาชาโมมันจะมีจุดอ่อนโอ้โหผมเล่นมาซะเยอะเลย
バトルは楽しむことが大事だよ。
ผมถนัดเล่นบาชาโมเนี่ยผมรู้แหละ <laughs> มงเข้าไปครับ นี่กวาดล่างเข้าไปตามด้วย Flamethrower ครับอากำแพงโอ้ Fire Punch เร็วไปหน่อยครับแปลงเมกาลิซดอนครับเอ็กครับ โอ้เขาเรียกแบ็กกี้ออกมาครับโอ้โหเขา แบ็กกี้ออกมาครับจะทำให้เรามีโดน damage ไปนิดนึงนะครับแล้วก็ โอ้โหโดน
リードしている。
Flare Blitz เข้าไปครับ
よし、落ち着いて。
มันจะทำให้เรานั้นใช้ท่า
まだバーストはできないよ。
critical hit ไม่ได้ครับ
サポートゲージが溜まったよ。
ตีด้วยไฟครับ โอ้ไปแล้วครับเมกาบาชาโมครับ
溜まると共鳴ゲージが増えるよ。
Flare Blitz เอาก็เสร็จดีครับอย่างนี้นี่ตีปกติครับ
さあ、
อ้าว Gatling Flame Kick อะไรกันได้ครับ ส่วนครับ Fire Punch เรียบร้อยครับ ง่ายเลยครับอย่างนี้ กินนิ่ม สำหรับวันนี้นะครับริซาดอน rank match นะครับก็จบลงเพียงแค่นี้ครับตะกี้บวก100ครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปของ
見てたら私もバトルがしたくなってきちゃった。
ผมกับโนไม้นะครับ
キル
ก็ใครที่รอดูก็ รอชมได้เลย คลิปของเรานะครับลงดึกทุกวันนะครับลงดึกมากๆครับเวลาเดิมครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับถ้าเกิดไม่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับก็ไม่เกินเที่ยงคืนครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ